ສະບາຍດີປາກເຊລາວໃຕ້ ມາພໍ້ກັນມື້ນີ້ກໍເປັນຄັ້ງທີສອງທີ່ວ່າເຮົາມາລາວໃຕ້ເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາມາພ້ອມກັບຄວາມໜາວຢູ່ທີ່ ສິບເຈັດ ອົງສານີ້ແຫຼະເນາະ ເຮົາຈະໄປພິຊິດຄวາມໜາວເຢັນຢູ່ที่ປາກຊ່ອງບໍລະເວນ ກັບອຸນຫະພູມ ສິບ ອົງສານີ້ແຫຼະເນາະ ຕອນນີ້ຢູ່ປາກເຊຢູ່ที่ สิบเจ็ด องศาเนาะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด องศา แต่ว่าปากຊ່ອງຫັ້น สิบสาม นี่แหละ สิบสาม องศานี่แม่นอากาศตอน ตอนสวยเนาะ แต่ว่าตอนดึกๆเที่ยงคืนนี่ก็น่าจะอยู่ระหว่าง อ่า สิบเอ็ด สิบสอง หรือว่า สิบ องศานี่แหละ เดี๋ยวตอนแรกเราจะไปเบิ่งว่ามันสิหนาวส่ำใด ตอนนี้เราอยู่เทิงภูอะนะ สะเหลาเนาะ มาเบิ่งตะเว็นขึ้น เรากำลังจะไปปากซองเนาะ ตอนนี้เรากำลังออกจากปากเซจะไปพิชิตความหนาวเย็นอยู่ที่ปากซอง มื้อนี้เราจะเปลี่ยนลุค เราจะขี่สองแถว ขี่สองแถวนี่เนาะ คันนี้บ่ ปากซองนะ
สองอันห้าพันสองอันห้าพันมาเด้อ
แบ็คแฮกเกอร์ อ่ะ นั่งรถสองแถวมาฮอดปากซองแหละ
ສົດໃສ ໄປທ່ຽວກັບດອນ
หนาวเย็นจับ ขี่ ขี่ขึ้นมาแต่นั้น ฮอดหลักสิบแปด สามสิบนี่ รู้สึกว่าเย็นเจี๊ยบขึ้นมาเลย ไป ไปสอกเอารถจักรก่อน รถจักรน้ำมู แล้วสิไปเลาะต่อ
เดินทางต่อ
ตอนแรกตอนแรกเราสิเช่า รถจักรเลย คนลาวเขาบ่ให้เช่าเนาะก็เลยขี่รถสองแถวมา ตอนแรก <laughs> ตอนนี้เราก็ได้รถจักรไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะมายึดรถเขาเลย
พูดได้
ยึดรถจักรเป็นทางการเลย
พูดได้
โอ้ได้แล้ว ไป
ได้เลย
บรรยากาศจะปากซองแม่น เย็นบ่เย็นเนาะ
เย็น
โคตรเย็นเลย เดี๋ยวเราไปสอบเงินเจ็ดสิบก่อน โอ้รถนิ่มดีเว้ย
รถใหม่
ห้ามเก็บเด็ดขาด บ่ล็อกรถกูอ่านผิดซื่อๆ เราจะมา ชิมกาแฟปากซองนี่เนาะ บรรยากาศอย่างนี้เข้ากับ ธรรมชาติอย่างอย่างงาม ฮะ ล็อกบ่ได้วะล็อกได้ ปิดแปลงเขาอันแม่ มันจะมีจังหวะล็อก ปิดแปลงเขาอันเด้อ เด้ โอเค เรามาชิมอ่า กาแฟเบิ่งเนาะ มื้อนี้จอกหนึ่ง สามสิบแปดพันกีบเนาะ เป็นราคาที่ดีเลยแหละเพราะว่าอัน อยู่เวียงหั้นแม่นจอกหนึ่งประมาณ ห้าสิบพันกีบเนาะ อยู่นี่ก็คือเรามากินอยู่กับปากซอยเนี่ยคือบรรยากาศ บรรยากาศมันดีเนาะ มันได้กินกาแฟสดๆจากลาวปากซอยเนาะ หลักสี่สิบ
บ่แม่นบ่มา
หลักสี่สิบเนาะ
มาลีไดเออร์
บรรยากาศดีมันอากาศหนาวเย็น <sighs> สิ สิพาเบิ่งบรรยากาศ ตอนสวยๆอีกจักหน่อย
มาเที่ยวแล้วก็เฮ็ดเวียกไปนำ
<laughs> เฮ็ดเวียกคืออันนั้นของแถมเลย
ปิดขึ้นโหมดดวงจันทร์จักเทื่อก็ยังบ่ได้นี่นะ ยังบ่ฮอดดวงจันทร์เทื่อ
รสชาตินี่เป็นจั่งใด
รสชาติมันคือกาแฟ
เอ้า มาสิลองชิมเบิ่ง
กินแหม
บ่เคยกินจักเทื่อส่วนใหญ่จะกินแต่กาแฟดำ
คอบู
คันว่า
ก็คือคอฟ้า
คันคันว่ามันแซ่บก็
คันว่ามันแซ่บสิได้กลับมาปากช่องเรื่อยๆเนาะ
สิอันนั้น อืม
โอ้กูเจ็บเส้นนี่นะ เส้นจอ
รสชาติมันจะแตกต่างจากอันนั้นกาแฟดำเออมันจะออกแบบ
อเมริกาโน่ มันเข้ม
มันมันจะบอกบ่ถูกเว้ย
มัน
แต่ว่ามันมีความรู้สึกต่างหลาย
มันหอมเลยตัวนี้นะ
เออ
คักกว่า
ถ้ามึงอันใดก็รู้นี่
มันบ่ค่อยมีนะ
ไปอันนั้นล่ะอ่าฮอดที่พักหั้นแหละไปลมกับบักโก
สุดยอด
เรื่องรสชาติกาแฟนี่มันสามารถปรุงแต่งได้ทุกอย่างมันเฮ็ดได้จ้ะ
ได้เรื่องเว้ยตัวนี้เห็นส่วนหลายมันตัวคอบูนี่มีอยู่มีอยู่ Starbucks มี Blue Cop กับโจมา
อืม เดี๋ยวสิซื้อจอกมันไปอันนั้นไปดริปมื้ออื่นเช้า
เออๆๆๆแม่นๆๆ
มื้ออื่นเช้าเราจะไปดริปอ่าอยู่ที่รีสอร์ทเนาะเราตอนแรกเราจะไปพักอยู่ทุ่งหวายทุ่งหวายรีสอร์ทเนาะซึ่งสิไปเส้นทางใดเราก็ยังบ่ยังยังบ่ทันเคยไปจักเทื่อเนาะแต่ว่าหมู่หั้นเพิ่นจองเขาเจ้าจองไว้แล้วอ่าตอนนี้เรายังอยู่หลักสี่สิบเราจะมาเที่ยวตาดเที่ยวหยังก่อนเนาะมื้อเช้านี้เราก็ขี่รถสองแถวรถสองแถวแต่แต่
ตลาดดาวเรือง
แต่ปากเซมาหาปากช่องนี่ระยะทางประมาณห้าสิบหลักชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ห้าสิบ ชั่วโมงชั่วโมงปลาย
เออชั่วโมงปลายเพราะว่าเขา
เขาเจ้าจอดเด้
ขี่จอดแวะจอดแวะแหน่ถ้าเราขี่รถจักรมาก็สิ
บ่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละ
แม่นแล้ว
คันเรา หรืออาจจะบ่ฮอดน่าจะบ่ฮอดเนาะเพราะว่าเราแล่นยาวคันเราเอาคันเราขี่รถจักรมาเองก็บอกว่าแฮ่งช้ากว่านั้น
แม่น
<laughs> มันจะได้แวะหลายบ่อนเออแต่ว่ามันก็น่าเสียดายเนาะคนลาวเราเพิ่นบ่ให้เช่าเนาะเพิ่นให้แต่ต่างชาติเช่าเป็นไทยเป็นต่างพวกต่างประเทศหยังก็ได้ยกเว้นคนลาวเราเองเนาะ
เรื่องคนลาวจ้า
เออแต่ว่าอยากเช่าเพิ่นก็มีข้อแม้อยู่วางเงินมัดจำตามมูลค่ารถเนาะรถนี่มีมูลค่าคันรถใหม่ก็ประมาณห้าสิบล้านกีบ
เยี่ยว
อืมจึงสามารถจะเช่าได้แต่ว่าเรามันบ่มีเงินหลายปานนั้น
ถึงมีก็บ่อยากว่า
<laughs> มันน่ะเนาะมันห้าสิบล้านพู้นนะเว้ยก็เลยว่าเราก็เลยจำเป็นต้องได้ขี่รถสองแถวขึ้นมาฮอดปากช่องก็เอารถหมู่มาเนาะอืมเรื่องราวมันก็เลยเป็นแนวนั้นถ้าผู้ใดอยากมาแบบอ่าผู้ใดอยากมาเที่ยวหวังว่าจะมาเช่ารถอยู่ปากเซนี่แม่นขอบอกเลย
ต้องเตรียมตัวมา
<laughs> แซด ตอนนี้เราออกจากห้างนั่นน่ะคาเฟ่เนาะ <laughs> คาเฟ่รักที่สิบแหละเราก็จะมาเลาะเลาะเบิ่งตาดเนาะการมาตาดเราเอาจะเพียงแต่ไปเลาะเบิ่งซื่อๆเนาะตอนนี้ก็อยู่รักสามแปดเราจะมาตาดหอยจำปีเนาะเอาไปเบิ่งว่าตาดจำปีมันมันสิเป็นแนวเป็นแนวใดเนาะมันสิงามบ่แต่ว่าทาง โอ้อากาศมันดีจริงๆ
หนาวจัง
<laughs> ตอนแรกนี่บ่อยากสิว่า
นี่ว่ะ บ่นี่
ซื้อไปซื้อก็เงียบๆ
Waterfall
Waterfall จำปี waterfall ผู้สาวแท้นี่ผู้สาวแถวปากซอยนี่บอกเลยว่างามเนาะความงามของเขานี่เขาเป็นงามแบบธรรมศาสตร์เนาะงามโดยที่ว่าบ่มีการปรุงแต่งว่าว่าจังซี่ซะ <laughs> บ่ได้อยากอยากได้เมียปากซองก็ต้องดูแน่เนาะแล้วก็ต้องทนความหนาวเพราะว่าผู้สาวปากซองเขาดูได้เขาตื่นแต่เช้าๆมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะเคยมาอยู่ว่าตาดเออนั่นล่ะไปเบิ่ง
ครั้งแรก
เพราะว่าคนส่วนใหญ่หั่นเขาจะไปแต่เป้าหมายเขาคือตาดฟานกับตาดตาดเมียเนาะตัวนี้มันก็บ่ถึงว่าอันซีนแหละแต่ว่าคนเขา
บ่ค่อยรู้
แม่นเขาเขาบ่ไปนะหรือว่าเป็นน้ำมันบ่งามหรือว่าจังได
เลิกอยู่เดะนี่
เป็นสามสิบ
รถจักรหา
เป็นสามห้า
รีบไปซะหา
สามห้า
แม่น
นี่ห้องน้ำปลานี่เด้
อันนี้ประตูขาวของน้ำ
<coughs> คนลาวคนไทยกับราคาสำคัญว่ะ
แม่นเจ้า
โอ้อากาศหนาวหน่อยเนาะ
อืม
สองสามโมงแห้งสีหนาวเลยเนี่ยเนาะ
เออสองสามโมงอากาศเริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็นแล้วบ่ตอนตอนค่ำดึกๆมันแม่นสิบสามองศาหั่นวะ
แม่นเลย
ตายห่ามื้อแลงสิไปนอนทงวายเลยนะ
อ๋อโอ้อ้ายอยู่ปากเซก็ไปนอนทุ่งบ่ายมื้อเพราะว่าอากาศบ่ปานใด
ครับ หนาวอ่ะ
บ่ปานใดคือส่ำกันกับเขตนี้เด้อแต่ว่าตอนนั้นเราไปมันลมบ่แรงอันนี้ลมแรง
เออ อืม
ฮอดแล้วตาดจำปี
จงบอกความรู้สึกมา
หนาว หนาวก่อน แล้วก็รู้สึกกำลังม่วนกับธรรมชาติอยู่ช่วงนี้
<coughs> เนาะ
กำลังอินอยู่
อันนี้ก็คือตาดจำปี
ป่านย่างเข้าป่าเลยตอนนี้
เออ เย็นเชียบ ซึ่งเราจะเห็น สวนกาแฟของประชาชนเนาะ ที่ปลูกไว้ เตรียมที่จะเก็บผลผลิตในมอๆนี้
คือว่ากูมาปลูกไว้ห่างก่อน
<coughs>
มันใหญ่แท้
ตอนนี้เรากำลังย่างลงตาดอยู่เนาะ เบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงถ้าเบิ่งทางด้านเทิงนี่มันจะ งามอีกไปอีกแบบนึงนะ
สูงเติบเลยเนาะนี่เนาะ
ทางลงมันก็
ทางมันคือชันใช่ปะ
บ่ชันปานใดมันก็ย่างลงแบบยังชิวๆอยู่
เดี๋ยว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  แป๊บนึง
ไป ตอนนี้สองโมงครึ่งแล้ว อากาศมันเย็นเพราะว่าเรามาช่วงอากาศนะ
เปิดภาคแล้วเนาะ ตัวเราสีใหญ่ปะนี้ฮะ
อุ้ย ไอ้ยะ เจอของจริงแล้วเว้ย
ไอ้ยา อันนี้ก็คือการสอน การย่างป่าก็คือการสอนในการใช้สติ จับทุกบาทก้าวทุกอย่าง
โยโยโย
เห็นบ่บ่มีสติ
ทางลงนี่มันสั้นอยู่แต่ว่ามันลงง่ายเพราะมันเฮ็ดบันไดให้ย่างลงพึบพึบพึบตามคันสุดท้ายเฮาเฮาก็ ลงมาฮอดแล้วเป็นลานอยู่นี่เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้มาตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์ได้บ่นี่ก็น่าจะได้แหละ มันสามารถมาตั้งไว้ลานๆแถวนี้ได้เด้นี่
บ่มีสัตว์ป่า
สัตว์ป่าก็ บ่มี
ถูกต้องอันนี้นะ
อันนี้คือปัญหาโลกแตกเนาะ ขนาดว่ามีทางกินยาแล้วยังถิ่มซาซาอยู่ ขอฝากอยู่เด้อ ฝากผู้ที่มาเที่ยวเนาะ อ่าเราจะมาเบิ่งบรรยากาศนำกัน น้ำมันคือจะเย็นเจี๊ยบเว้ย ว้าว อากาศเย็นเบิ่งยังยังมีคนไปเล่นน้ำใช่ป่ะนี่ ต่างประเทศมันอาบแดดเถอะนะ หนาวบ่ เย็นบ่
หนาว
งามบ่ ตาดงามบ่
งามอยู่
ถึงตาดมันสิงามมันก็ยังบ่งามเท่าน้องหรอกเนาะ น้องน้องน้องงามกว่าตาด ว้าวสุด สุดงามเลย ฮึบอุ้ย มาสัมผัสเบิ่งน้ำก่อน ว้าว เฮลโลสบายดี
สบายดี
เป็นจังได
ฮะ
อากาศ
หนาว
หนาวบ่เย็นบ่เออเออ
แม่น เย็นเย็น
เย็นบ่
เย็นเย็น
ตัวอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านอุดมสุขเมืองบะเจียง
ฮะบ้านนั่นเกาะ
บ้านอุดมสุข
อุดมสุขเมืองบาเจียง
แมน
เจริญสุข
อืม
โอ้โตโต
แกงจำปาสัก
โตมาเที่ยวมามาเที่ยวมาเล่นไก่เนาะ
โดย
โอ้ไปกันเด้อ ฮ่า ตอนนี้ครับก็มาฮอดตาด ตาดจำปีแล้วเนาะ ซึ่งเป็นอีกตาดหนึ่งที่บ่ห่างไกลกับตาดฟ้านเนาะมันจะอยู่คนละฟากทางกับทางเขาตาดฟ้านเนาะ ตัวนี้เป็น น้ำตกที่ว่า คนเขาเจ้าบ่ค่อยมาเที่ยวหลายเนาะแต่ว่า ความงามของมันมันก็จะงามไปอีกแบบนึงเนาะวิวมันก็จะสวยงามมันจะมีลานบ่อนดินน้ำอยู่หั่นเนาะ บรรยากาศอันนี้ก็ โคตรดีเลย ก็เป็นน้ำตกที่จะบ่สูงหลายเนาะ น้ำก็หลาย ใสเย็น อันนี้จะเป็นผักกูดตัวนี้สามารถกินได้เนาะเป็นผักกูดน้ำ อันนี้เราจะมาแวะเบิ่งซื่อๆเนาะ เพราะว่าตัวเองก็ยังบ่ทันเคยมาจักเทื่อ มาเห็นแล้วก็มันก็งาม เป็นน้ำตกที่ว่าบ่สูงเนาะ แล้วก็ทางลงก็บ่ยากทางลงง่าย ฮู้ว่าเป็นหยังปากซองมันจึงมีตาดหลาย
ຍ້ອນວ່າ
ญ้อนว่า มันเป็นภูเพียงนี่นะ แล้วมันเฮ็ดให้ น้ำอันนั้นสายเดียวมันสามารถที่ว่า มีน้ำตกแบบ สองสาม บ่อนได้เพราะว่ามันมันจะมันจะเป็นภูเนาะ ภูมันก็มีเหวก็เป็นน้ำอีกอันนี้ก็เป็นตาดหนึงแล้วไกลลงมาอีกมันก็เจอ
ອືມ
ผาเจอภูอีกก็ตัวใหม่ก็มันก็เป็นอีกตาดหนึง ดังนั้นมันก็เลยว่า ปากซองมันก็เลยว่า มีตาดหลายแต่ตอนนี้เห็นเมื่อแล้ว โอ้อันนี้แถมเนาะ
แถมหกหน่วย
โอ้แถมหกหน่วยอ่ะอยู่ดีไม่แห้งอ่ะ
พอดีหกกล่อง
อ่าขาขายลำลำรวยเด้อ
ใจ
สงสัยคือสิแตกเว้ย อันนี้เป็นบ้านน้ำตาง น้ำตางเนี่ยจะเป็นห้วยน้ำตัวเฮาเฮ็ดเบื้องหน้านี้บ้านน้ำตาง จึงได้ชื่อมาเป็นบ้านน้ำตาง เอ้า เออ เขานี่แหละวิถีชีวิตแถวบ้านเนาะเขาก็จะ
เว้ย คักเว้ย
ใส่ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบนี้แหละ
ใช่
อันนี้น่าจะเป็น น้ำตางเนาะ ประมาณสิบบาทเป็นสิบบาทน้ำตาง อ่าเจอสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ้าวสิบสามกิโล
ฮะ
สิบสามสิบสามโลแต่แต่สามแยกไป อื้อหือ
ยอมผม
อ่า
บอกว่าต่ำกัน <laughs> ต่ำกันวะ
ห้ามพูดนั่นนะไปก็เป็นแขวงอัตตปือ นี่นี่นี่ต้นกาแฟนี่ ขี่ขี่เข้าไปไกลๆด้วย อ๋อมันสุดยอด
มีเตี้ย
กาแฟเขาใช้นี่งามเว้ยเป็นดีขนาด อ๋อสอนกาแฟนี่ บ่เงินแต่แท้เลยนะ อืม โอ้ โอ้สอนครับ ไกลฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่า <laughs> ผมแดงเมื่อ ทางดินแดงเนาะขี้ฝุ่น เพราะว่ารถมันมีรถแล่นมาน้ำก้นก็ไงงองไงงอง มาไกลสิฮอดแล้ว
อ๋อสวยขนาดแสงนะ อ่ะ
สวัสดีทุ่งหวายรีสอร์ท อ๋อบรรยากาศโคตรดีเลย ซึ่งมันจะอยู่ อ่าอยู่ตีนภูเนาะเป็นเด้อ ห้องเต็มวะ เออ คือสามห้องได้แล้ว ตอนนี้บรรดาแม่ครัวเพิ่นกำลัง จัดแจงเสบียงอาหาร ซึ่งอาหารที่เรามากินก็ง่ายๆเนาะ ลูกชิ้นกับฮอทดอกอย่างเดียว แล้วก็กุ้งแล้วน่ะแม่นมีกล่อง <laughs> กินแบบเรียบง่ายๆแบบเรียบง่าย อ่าเดี๋ยวเราจัดแจงเสบียงอาหารแล้วเราสิเก็บบรรยากาศตอนค่ำให้เบิ่งเราก็มาฮอดประมาณ อ่าเรามาฮอดประมาณจักโมงหกโมงเนาะเรามาฮอดนี่ บรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างมื้อนี้แม่น จักซี่เลย คุ้มสุดคุ้มเดี๋ยวเราสิถ้าเบิ่งมื้ออื่นตอนเช้าอีกมันสิเป็นจั่งใดบรรยากาศ ที่พักเขาก็บ่ยังยังบ่ทันได้เบิ่งเทื่อเดี๋ยวสิรีวิวให้ตามหลัง แต่ข้อยบอกได้แล้วว่าบรรยากาศมื้อนี้นะ สุดยอดเลย อ่าคุ้มค่าที่ว่าได้มาเนาะ ซึ่ง บรรยากาศทางหลังเนาะอันนี้เป็นสองคำ แต่ทางแยกจากบ้านห้วยก้องบ่เข้ามานี่ก็ประมาณสิบปลายหลักเนาะ เส้นทางก็สิมีดีแน่ขี้ฝุ่นแน่เนาะ แต่ว่า มาเห็นแล้วมันก็จะคุ้มค่า บรรยากาศตอนเช้านี่ก็โอ้บ่อยากสิเว้าเนาะมันโคตรดีเลย แต่ว่าเสียดายแต่ว่าเรา ตื่นสายโพดเด้อเลยเลยบ่ได้บรรยากาศตอนตะเว็นมันขึ้นแสงมันจะงามเนาะ นอนดึกแล้วก็ตื่นสาย ที่พักก็คืนหนึ่งประมาณอยู่นี่ ห้องที่เราอยู่เมื่อคืนนี่สามแสนเนาะ แล้วก็ แต่ละบ่อนมันก็จะบ่คือกันมันจะต่างกัน เคยเบิ่ง บรรยากาศมันเคยได้นอนไปจั่งใด
หลับดี
หลับดีแม่นบ่
เพราะว่าได้ยินแต่เสียง จิ้งหลดจิ้งหรีด
จึงได้เสียงน้ำตกเนาะ
แม่น อยู่กับธรรมชาติ
เออ แต่ว่าบรรยากาศอยู่นี่นะ เบิ่งสังเกตต้นไม้เนาะ แบบ ก็ยังคงรักษาไว้นะ
คือเซิร์ฟมีแต่อันเขารักษาอนุรักษ์แต่เขาบ่เอาต้นข้างๆนะ
เออ
เพราะมันมีอยู่แล้วเด้
ต้นไม้ที่มันเกิดกันแล้วเขาจะบ่ตัดออกแล้วก็รักษาไว้
Yeah.
บรรยากาศข้างหลังนี่นะโคตรดีเลยเนาะต้นไม้นี่บ่ฮู้ว่าต้นหยังนี่แหละสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาเจ้าอันนั้นก่อสร้างไว้นี่ก็คือเพียงเอาไปเฮ็ดไปตามซอกแซกของต้นไม้นี่แหละบ่ให้มันบ่ให้มันไปกระทบกับอ่าต้นไม้เนาะจะพวกครัวจังพวกนี้นะอ่าตอนนี้เวลาเจ็ดโมงตอนนี้จักองศาแล้วเนาะจะเอาให้เบิ่งปากซองตอนนี้สิบห้าองศาเนาะเมื่อคืนนี้ก็สิบสามองศาแหละที่เฮาอันนั้นไว้บรรยากาศสุดยอดเลยเป็นไง
ครับ
สุดยอดบ่
สุดยอดสุดยอดม่วนม่วน
เซ็กลิสค่าเสียหายมันได้เท่าใด
เอ่อซื้อวันละสามแสนปลาย
คนละสามแสน
อืมโอเคอยู่
โอเคเนาะนี่ค่าห้องเตียงเดียวสามแสนห้าเนาะ
อืม
สามแสนห้าค่าเตียงเตียงเดียวโอ้โอ้ห้องนี้ที่ว่าติดแคมน้ำสามแสนห้าเนาะ
เออได้สามแสน
เออย้อนหลังไปทางสามแสนสองห้องอาหารเครื่องดื่มอาหารบริการอนามัยแปดสิบพันกีบมันยังเหรอทานเครื่องสอบบ่ทานโอ้ทานเครื่องสอบสหพันดาดหมูสองสุดแสนกระแสนป้ายก็บ่แพงเนาะ
อืม
พิสูสิบพันกีบสองอันห้าพันกีบอันหนึ่งห้าพันกีบพิสูโอเคข้าวเปียกห้าสิบห้าพันได้อยู่
นั่นรวมรวมรวมค่าเบียร์ค่าของกินเอามานำมันถืออยู่เท่าไหร่สองล้านเท่าไหร่
เขาอันนั้นบ่
หวาน
เขาเอาค้าเอาอาหารเข้ามาเขาอันนั้นบ่เขาเก็บเผื่อบริษัทเพิ่มบ่
บ่ เอาเด้อไล่รวมเลย
พอดีคืออนามัยนี่เหรอ
อ๋อแปดสิบพันนี่วะ
แม่น
เอ้าก็ถือแค่
บริการและอนามัยเอ้ยก็โอเคแปดสิบพัน
เออ อาหารนั้นซื้อเข้ามาหลายๆเบียร์สองแก๊ส
อืม
แล้วก็
ของอยู่ของกิน
ห้องอยู่ห้องกินหลายอย่างเนาะแสดงว่าจุดนี้สามารถเอาอาหารเข้ามาได้เนาะอ๋อโอเคโอเค นะสรุปโดยรวมในค่าใช้จ่ายเนี่ยก็บ่ถึงขั้นว่าแพงหลายนะเพราะว่าข้อดีคือเราสามารถเอาอาหารที่ว่าอาหารนอกเขาเขามาได้เนาะเป็นเครื่องดื่มเพิ่นก็เก็บชาร์จเพิ่มมันเจ็ดแปดสิบพันกีบค่าเพิ่นอันนั้นปัดกวาดอนามัยเฉพาะนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะอาหารที่เราซื้อมาก็บ่ได้กินเลยสุดท้ายมาก็กินข้าวเปียกนำเพิ่นก็เลยว่าอุดหนุนเพิ่นไปเนาะที่พักก็คืนหนึ่งสามแสนเนาะโดยโดยรวมห้องก็โอเคสะอาดเนาะแอร์นี่บ่ต้องมีเด้อเพราะว่าอยู่นี่แอร์มันมันเย็นแล้วเราบ่ต้องใส่แอร์ใส่แอร์ธรรมชาติก็ดีกว่าเนาะไปสำหรับทริปนี้ก็จะมีแต่ส่ำนี้เนาะขอบใจทุกคนที่ว่าติดตามก็เบิ่งแต่ต้นจนจบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย Let's go.